สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาหาวิธีแก้ล็อก รหัสหน้าจอ Huawei วาย เจ็ด Pro สองพันสิบเก้า เริ่มด้วยปิดเครื่องก่อนนะครับ กดปุ่มเพิ่มเสียงและปุ่ม power ค้างไว้ เมื่อขึ้นโลโก้ Huawei ให้ปล่อยเฉพาะปุ่ม power แต่ก็ยังคงกดปุ่มเพิ่มเสียงค้างไว้จนกว่าจะขึ้นโหมด Reset นะครับ ให้เราเลือก Wipe Data Factory Reset ขั้นตอนนี้ให้พิมพ์ Y E S แล้วกด Wipe Data ขั้นตอนการ reset จะใช้เวลาประมาณ สิบ นาที เลือก Wipe Cache Partition เลือก Reboot System Now หลังจาก Reboot เสร็จ โทรศัพท์ของคุณก็จะกลับมาใช้งานได้ตามปกติ หมดปัญหาเรื่องเครื่องติดล็อกค้างช้าได้หลายอาการเลยนะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดติดตามช่อง TOR ZAA เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ